ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนแตงอยู่อำเภอเซกา นี่ครับ มาฮอดแต่ 8 โมง 9 โมงแล้วครับ หน่วยก็งามอยู่ครับ กำลังตัดออก เดี๋ยวสิพาย่างอ้อมเบิ่งจักหน่อยครับ จักสิอ้อมบ่อ้อม มันกว้างนะครับ นี่ครับ หน่วยแตง ใบงามครับ เดี๋ยวบ่เห็นแตง แต่ก็โอเคอยู่ แต่ว่าก็มีติดซึมแหน่ เพราะว่าเขาเจ้าขึ้นน้ำคือแตงเลยบ่ 100% ปานใด แต่ว่าก็พอได้อยู่ครับ คัดเอา นี่ครับ มันก็งามอยู่ นะครับ หน่วยแตง เถาก็งาม อำเภอเซกาครับ แตง สวนแตงโมครับ หน่วยงามอยู่ครับ อยู่ข้างใน ผิวเกลี้ยงงาม นะครับ นี่เป็นอุปกรณ์ท่อส่งน้ำเข้าสวนนะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ พอสิเก็บเขาเจ้าก็เอาออกครับ เอาท่อออก ตอนนี้รถยังบ่มาครับ เขาเจ้าก็แบกกองไว้ก่อนครับ รถคอกยังบ่ทันมา ตัดจากข้างในออกมาครับ ประมาณนี้ครับ ออกมาแต่ตี 5 ครับ ว่าสิออกตี 4 ลูกนอนตื่นสวย ผู้พ่อตื่นแต่ตี 3 ครึ่งครับ ออกมาทำความสะอาดรถ โอ้ ขายพร้อมตัวนี้ ขายทรัพย์สินของธนาคารออมสินพะนะ นะครับ มีผู้ใดอยากได้บ่ ครับ จากถนนดำเส้นอำเภอเซกา อำเภออากาศอำนวย เข้ามาประมาณ 2 โลครับ กับบ่ถึง 2 ดอก สวนอยู่นี่ครับ ทางพู้นครับ ทางพู้นจะมีคลองน้ำ มีคลองน้ำ น้ำบ่อึดครับ หม่องนี้ ขึ้นมาหั้นก็มีหนองน้ำ <coughs> มีหนองน้ำ เป็นหนองสาธารณะครับ มีบัวสีแดงเต็มเลย แล้วก็เป็นคลองลงมาครับ คลองลงมา มาใต้สวนนะครับ ถ้าจะผันน้ำขึ้นมาใช้ประโยชน์ก็ได้อยู่ครับ นี่ทางเข้ามาครับ ทางน้อยๆ ครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆ บ่ธรรมดานะครับ มีไฟเข้ามาครับ นี่ครับ ครับ มีไฟครับ มีไฟ มีน้ำครับ นี่ครับ เลี้ยวไปพุ้นก็หนองน้ำครับ หนองน้ำเหมือนกัน นี่ก็น้ำครับ ว่าน้ำบ่อึด ทำการเกษตรได้ตลอดปีครับ ทรัพย์สินเป็นของธนาคารออมสิน เลยมาเช่าปลูกแตง นี่ครับ เลี้ยวไปทางพู้นเห็นน้ำ ห้วย เพิ่นก็สูบน้ำจากห้วยขึ้นมา มาใส่แตง นี่ครับ ขับรถมาไกลๆ ครับ เอามาเบิ่งนี่นะ สวนก็ซื้อต่อจากเขาเจ้า ซื้อต่อจากเขาเจ้า แล้วก็จะมีเถ้าแก่เพิ่นมาซื้อ เฮาก็ซื้อต่อเพิ่นอีกทีหนึ่งครับ นะครับแตง พู้นครับ เพิ่นกำลังเก็บ เอามากองรวมไว้ครับ เดี๋ยวรถมาค่อยขึ้น ตะกี้อำเภอนี่เป็น อำเภอเซกานี่ ตะกี้เป็นของหนองคายครับ บัดนี้มาแยกเป็นจังหวัดบึงกาฬ ก็มาขึ้นกับบึงกาฬ อำเภอเซกา แล่นเข้าไปจากหม่องนี้ก็ 4-5 โลครับ รวมในสวนก็ประมาณ 6 โล 7 โลครับ ประมาณนี้ก็ถึงอำเภอเซกา บ่ไกลครับ ผมมาผมก็ จากบ้านผมก็แล่นขึ้นอำเภอสมเด็จครับ ขึ้นอำเภอภูพาน แล่นข้ามภูพานมา ลงมาสกลนครครับ แล้วก็แล่นมาสามแยกครับ บ้านสามแยก แล้วก็เลี้ยวขวามาทางอากาศอำนวยครับ ผ่านอากาศอำนวยมา แล้วก็เกือบถึงเซกาครับ เลี้ยวเข้าสวนก่อน ห่างจากสวนที่แล้วก็บ่ไกลครับ ห่างจากสวนที่แล้วนะ ประมาณ 4-5 โลนี่แหละ เขียวงามครับนี่ ใบแตงบ่ลงนะครับ ถึงเวลาตัดแล้วก็บ่ลง แตงใบงามเขียว หน่วยแตงก็งาม ใช้ได้ ในป่าในดงก็มีไฟ นี่ครับ บรรยากาศในสวนแตง สวนแตงอำเภอเซกาครับ จังหวัดบึงกาฬ เนื้อที่ก็น่าจะบ่เกิน 7 ไร่ครับ 6-7 ไร่นี่แหละ บ่หลาย นะ แต่แตงงามอีหลี ดินก็งามครับ ดินออกแดงๆ ครับ เกือบแดง ดินสีน้ำตาล ถือว่าโอเคอยู่ครับ ดินงามอยู่ มันพอน้ำ เดี๋ยวขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ